อาป๊ะพาเที่ยว ภูมิใจนำเสนอ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวที่พักนะครับ เขาหลักออร์คิดส์บีชรีสอร์ทนะครับ ตั้งอยู่บนหาดคึกคักนะครับ ห้องที่เราจองวันนี้นะครับ เป็นห้องแบบ classic room นะครับ วิวทะเลนะครับ วิวสระ อันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศรอบห้องนะครับผม เปิดประตูออกมานะครับ บรรยากาศแบบสวยงามมากเลยครับ พระอาทิตย์กำลังตกนะครับ วิวพระอาทิตย์ตกสวยงามมากเลยครับ ตรงจุดนี้นะครับ เห็นสระว่ายน้ำด้วย มารีวิวห้องน้ำกันต่อนะครับ ห้องน้ำก็สะดวกสบายนะครับ มีที่อาบน้ำแยกนะครับ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำอุ่นด้วยนะครับผม ไว้รีแลกซ์ผ่อนคลายได้เลยครับ รูปภาพสวยๆนะครับ ที่ระลึกจากซิมิลันนะครับ เราได้มาสามภาพนะครับ สวยงามมากครับ ที่แห่งความประทับใจ เช้าแล้วนะครับ มาชมบรรยากาศยามเช้ามากนะครับ อากาศดีมากๆเลยนะครับ ได้ยินเสียงนกร้อง ธรรมชาติสุดๆนะครับ โรงแรมที่เงียบสงบมากเลยนะครับ โรงแรมนี้ มื้อเช้าที่ทางโรงแรมจัดเตรียมมาให้นะครับ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีหลากหลายมากเลยนะครับ ตามภาพเลยนะครับ แต่ที่เด็ดสุดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ ก็คือขนมจีนนะครับ เป็นอาหารที่พีคสุดๆครับ ขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะครับ ขนมจีนน้ำยา หลังจากทานอาหารอิ่มแล้วนะครับ ก็มาเล่นน้ำกันนะครับ พามาดูบรรยากาศสระว่ายน้ำนะครับ ที่โรงแรมนี้สระว่ายน้ำใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาดูนะครับ มีทั้งสระเด็กสระผู้ใหญ่สระลึกนะครับ มีสระจากุชี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆบริเวณสระนะครับ เจ้าลูกชายถูกใจมากครับ โรงแรมนี้เล่นน้ำแบบ non stop เลยนะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็ร่มรื่นมากเลยนะครับ เป็นต้นไม้ มีเกาะกลางน้ำด้วย แล้วก็เป็นต้นมะพร้าวนะครับ วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่พักอีกโซนนะครับ เป็นโซน private นะครับ บรรยากาศโดยรอบนี่ดีมากๆเลยนะครับ เงียบสงบจริงๆครับโรงแรม เหมาะสำหรับวันหยุดของคุณนะครับ มีโอกาสก็มาพักกันได้นะครับที่นี่ สวยงามจริงๆครับ สระเล็กนี้นะครับก็จะเป็นสระจากุชี่นะครับผม วันนี้ปิดปิดให้บริการนะครับ ปกติก็ถ้าเปิดก็จะมีน้ำพุ่งออกมานะครับ นี่ครับ เดินชมวิวบรรยากาศโดยรอบนะครับ อากาศดีจริงๆครับวันนี้ ตอนนี้ก็ได้เวลาผมลงน้ำแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตูม เล่นน้ำกับเจ้าลูกชายดีกว่าครับ เล่นไม่เลิกจริงๆครับคนนี้ มาฝึกดำน้ำกันหน่อยครับ นี่ ควันหลงจากทริปซิมิลันนะครับ ยังสนุกกับการดำน้ำ ดูภาพสระจากใต้น้ำนะครับ คือสระกว้างมากนะครับ ต่อไปก็เป็นการฝึกดำน้ำเก็บของนะครับ นี่ ชอบจริงๆเลยครับดำน้ำเนี่ย ฝึกไว้ก่อนครับ ฝึกไว้ก่อน ไว้ทริปต่อไปครับ อันนี้ก็ฝึกกั้นหายใจใต้น้ำนะครับ ท่าเขาเยอะจริงๆเลยครับ ดูลีลาครับผม นี่ลีลาเขาเหลือกินจริงๆครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับผม โซนนวดนะครับ นวดผ่อนคลาย ริมสระนะครับ นี่นอนสบายเลย เอาจริงๆนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์เลยนะครับ เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่สงบจริงๆเลยครับ ทั้งสระนะครับ มีกันแค่เราสามคนนะครับ สนุกจริงๆครับทริปนี้ครับ นี่ก็สองชั่วโมงนะครับ ยังเล่นน้ำไม่เลิกครับคนนี้ ยอมเลยครับ นอนรีแลกซ์ผ่อนคลายหน่อยนะครับ อากาศดีจริงๆครับ วันนี้ หากท่านใดสนใจนะครับ โรงแรมเขาหลักออร์คิดบีชรีสอร์ทนะครับ สามารถไปดูที่เพจได้เลยนะครับ บรรยากาศดีสงบจริงๆนะครับ ทริปนี้ขอบคุณมากเลยนะครับผม สวัสดีครับ